เดินเข้าไปข้างใน ข้างหลังเร็วๆหน่อยเดินเข้ามาข้างใน นี่คือพี่ซาน
พี่ซาน
ทุกคนคงเหนื่อยแย่ นั่งรถมาเหนื่อยๆ <coughs> รีบปล่อยให้พวกเธอไปพักผ่อนเถอะ
พวกเธอไปห้องเดี๋ยวนี้ ฮัลโหลมิซาน ผมโดนตำรวจสกัดแล้ว หลี่หงฉีน่าจะอยู่ใกล้พวกพี่นะ ใช่ เข้ามาคนเดียว ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็วๆ โทรหาตำรวจนั่น ให้มันมาช่วยเธอ
ฉันไม่รู้ว่านายหมายถึงใคร
ยังจะตอแหลอีก ไอ้ตำรวจนั่นสนิทกับเธอไม่ใช่เหรอถึงตามมาที่นี่เลย
ฉันไม่โทร นายฆ่าฉันเลย
ดื้อนักนะ
จะทำอะไร นายจะทำอะไรเนี่ย
ยี่อย่างนี้
ปล่อยเธอนะ ปล่อยเธอ
ก็ดูมันตายซะ
เอามือถือมาให้ฉัน ฮัลโหล เจ้าหน้าที่หลี คุณอยู่ที่ไหน
ร้องไห้ก็ต้องถ่ายเว้ย
มาฉีกเสื้อเธอออก
ครับ
อย่านะ อย่า อย่า
ถอดเสื้อเร็วเข้า ถ่าย
อย่านะอย่าแตะตัวฉันนะ
แกเป็นใครวะ อ้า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  เจ้าหน้าที่หลี ไหนๆก็มาแล้วทำไมไม่เข้ามานั่งสักหน่อยล่ะ
รู้ว่าตำรวจมาแล้วไม่หนี แถมยังให้ผู้หญิงคนนั้นโทรหาฉันด้วย
อืม มีหมาบ้าตามตูดมาก็ต้องฆ่ามันก่อนถึงไปได้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็โดนนายกัดตลอดมันเจ็บ
ไอ้ชาติชั่วแม่งเอ้ย
เฮ้อ ทนเอาหน่อยนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้ว ไอ้หน้าด้านเลย ทุย ยา
ไอ้พวกสารเลวเอ้ย เฮ้ย
จับมันซะ ไป
เร็วตามมา
ไม่ต้องกลัวนะผมเป็นตำรวจพวกคุณปลอดภัยแล้ว คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ลี
พวกมันไม่ใช่คน ไม่เกี่ยวกับคุณหรอก ผู้กองจาง
แต่ดูสิเซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์พวกนี้อยู่ต่างประเทศทั้งนั้นเลย มันเตรียมการเอาไว้แล้ว
ผู้กองครับเจ้าเสี่ยวปินหนีไปแล้วครับ
หนีไปแล้วเหรอ
ฮะเสี่ยวโจเหรอ
บาดเจ็บครับ
บาดเจ็บเหรอ
ตอนนี้กำลังส่งตัวไปโรงพยาบาลครับ
นายรีบไปดูสถานการณ์ที่โรงพยาบาล
ได้ครับ พี่หลีดูนี่สิครับ
บริษัท Culture มี culture ดีจริงๆ
ชีต้าเวยเป็นเจ้าแม่วงการนี้เลิกเสแสร้งได้แล้วบอกมาเถอะ
ฉันก็บอกไปแล้วไงฉันก็แค่มีเด็กในสังกัดไม่กี่คน
คุณลองคิดดูให้ดี นั่นเรียกว่าไม่กี่คนเหรอ
พวกคุณรู้แล้วยังจะมาถามฉันอีกทำไม
ไม่รู้อะไรเลยครับ
ชีต้าเวยยอมรับบทแล้ว น่าจะดื้อดึงไปทำไม
จะยอมหรือไม่ยอมผมจะรู้ได้ไง
เจ้านายของนายคือใคร
ผมไม่รู้
นายไม่รู้หรือว่าใครให้เงินเดือนนาย
ไม่รู้ครับ ทำตัวให้มันดีๆหน่อยตอนนี้ฉันกำลังให้โอกาสนายอยู่รู้ไหม
ค่อยๆนะเสี่ยวโจ
หอมใหญ่ที่ของดีเลยนะกลับมาแล้วเหรอ
เพิ่งสอบสวนเจ้าซานเจียงที่โรงพยาบาลเสร็จได้รับเสี่ยวโจกลับมาด้วย
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวฉันถือให้
ไม่เป็นไรค่ะ
กระดูกหักเลย
เธอพักสักสองวันดีมาก
ไม่ต้องหรอกค่ะไม่เป็นไร
ทางฉีต้าเว่ยเป็นไงบ้าง
ปากแข็งมาก ไม่สารภาพเลยมีแต่พูดจาไร้สาระแต่คนอื่นพอใช้การได้บ้างบันทึกที่ห้าวเอ้อทำ เดี๋ยวก็ให้เขามาอธิบายนะ
มันคือเครือข่ายสื่อลามกนั่นแหละ พี่ พวกมันล่อลวงให้ผู้หญิงเสพยาแล้วบังคับให้ขายตัว แล้วพอนานวันเข้าผู้หญิงคนไหนที่ไม่สดใหม่แล้วก็จะถูกส่งไปไลฟ์สดโชว์วิวที่ตึกถ่ายหนังของเจิ้นซานเจียง แถมยังถ่ายหนังโป๊ส่งขายต่างประเทศอีกไอ้พวกนี้ มันไร้คุณธรรม
เรื่องทั้งหมดนี้เจิ้นซานเจียงรับไว้คนเดียวตามเอกสารฟีนิกซ์กับวีนัสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมาเฉียงเลย
ไอ้หลานชายคนนี้มันจงรักภักดี ต้นปีสองพันหมาเฉียงเคยเป็นบริการให้นายใหญ่ทางใต้ใครจะคิดว่าเขาจะแอบคบกับภรรยาเจ้านายเขาจะถ่ายความลับบางอย่างของเจ้านายคนนี้ด้วยแต่ว่าครอบครัวแตกแยกหมดต่อมามีการยืนยันว่าธุรกิจของเจ้านายคนนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหมาเฉียงเป็นคนควบคุมแหล่งยาในตอนนั้นแถมยังต้องใช้สิ่งนี้ควบคุมคนอื่นด้วย
ดังนั้นถ้านี่คืออาณาจักรหนังโป๊ที่เอาเปรียบผู้หญิงอย่างไร้ความปราณีมาเฉียงนี่แหละคือราชา ตอนนี้เรือล่มแล้วมาเฉียงต้องเดือดร้อนหนักแน่ต้องหาวิธีจับมันให้ได้
คิดจะไปจับก็จับได้ที่ไหนแล้วมันต้องไปเป็นตามกระบวนการ
ถ้าต้องสืบไปตั้งเป็นสิบสิบวันช่วงนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเนี่ย
จะแหกกฎไม่ได้นะ
มาเฉียงมันไม่ทำตามกฎกับนายหรอก
ตอนบ่ายมีประชุมนะนายกินอย่างนี้เหรอ นายว่าพวกนี้มันเหิมเกริมขนาดนี้ จะไม่มีศัตรูเลยเหรอ
เจิ้นซานเจียงล้มทั้งทีต้องมีการเคลื่อนไหวอะไรแน่
ผมอยากใช้โอกาสนี้บอกทุกคนว่า ถ้ามีใครที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหรือว่ามีใครที่ตกเป็นเหยื่อในรูปแบบอื่นๆสามารถแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจผมรับประกันพวกคุณตรงนี้เลยว่าจะดูแลความปลอดภัยของพวกคุณแน่นอนและจะตามสืบให้ถึงที่สุด
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนภูธรจางจินสูได้กล่าวว่าตอนนี้ได้เปิดสายด่วนรับแจ้งความสำหรับคดีนี้แล้ว
บาดเจ็บเป็นไงบ้าง
ผมทำงานพลาด ผมเข้าใจกฎดี ผมจากที่พักเอง
ฉันกะจะไปพักใจที่ต่างประเทศ ไปกับฉันเถอะ แต่ว่า นายต้องจัดการเรื่องนี้ให้ฉันก่อน
รองเท้าฉันหายไปไหนนะ
ผู้กองจาง คราวนี้ตามกระบวนการได้แล้วใช่ไหม
หลี่หงฉีถ้าจับหมาเฉียงไม่ได้ เราสองคนก็ถอดเครื่องแบบตำรวจเถอะ เสี่ยวโจแจ้งตำรวจทุกนายอีกสิบนาทีประชุมที่ห้องประชุมชั้นสองเสี่ยวฮาว ไปเบิกอุปกรณ์ตำรวจ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปประชุมนะ
ครับ มีอะไรเหรอครับคุณป้า
เจ้าหน้าที่ลี ป้าขอร้องล่ะ อย่าได้สืบเรื่องของพวกเขาต่อเลยนะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ครับคุณป้า คุณป้าครับ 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 คุณป้าคุณป้า
ฉันอยากกำจัดหลี่หงฉี นายเหมาะสมที่สุด จัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ขอโทษครับ จัดการไม่สำเร็จ
ทำไม่ลงเหรอ
ผมอาจทำ เรื่องนี้ไม่ลงครับ
เอาเถอะ มีจิตสำนึกดีนี่ ดีมาก
พี่ไม่โทษผมเหรอ
จะโทษนายได้ยังไงล่ะไอ้น้อง ไอ้สวะเอ้ย ว่าไงตัวเล็ก สองวันนี้ เที่ยวบนเกาะสนุกดีไหม
สนุกค่ะ
พี่จิว
ดี อีกสองวันพ่อบินไปหาหนูดีไหม เดี๋ยวพ่อก็ไปหาแล้ว รีบนอนซะนะเด็กดี
พี่ เดี๋ยวรถจะมารับพวกเราออกนอกเมืองจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้หงฉีระบุตำแหน่งของเจ้าเสี่ยวปินได้แล้วออกจากศูนย์ขนส่งตอนใต้ของเมืองพอขับรถที่รับพวกมันปรากฏตัวทางเหนือด้วย เราจะไปสกัดมันนายคิดหาวิธีจะปล่อยให้มาเฉียหนีไปได้เด็ดขาด รับทราบ พี่ รถมาถึงแล้วไปได้แล้วครับ
ฉันเคยบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอว่า อย่าทำผิดกฎหมายเด็ดขาด ฉันจะจับแกแน่
นายนี่มันหมาบ้าชัดๆ
นี่ ยัยอ้าอ้าโอ้ยหลี่หงฉี อ้าอ้าอ้า อ้า
ทุ่มเทขนาดนี้เชียวเลย ดูสภาพนายเข้า เดือนหนึ่งได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียว จะทุ่มเทไปทำไมกัน
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหยวน ฐานเงินเดือน สองพันหนึ่งร้อย หยวน ค่าลงภาคสนามเพิ่มเติม สี่ร้อย หยวน ค่าข้าว สามร้อย ค่าน้ำมัน หนึ่งร้อย ค่าชดเชยกรณีบาดเจ็บหรือป่วยไข้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หยวน ฉันได้เท่านี้ ก็พอแล้ว ชาวปินโจ สามร้อยสิบหก ล้านคนจ่ายเงินให้ฉัน ฉันจึงเป็นตัวแทนพวกเขา บอกให้แกกลับไปรับการสอบสวนที่กองปราบอาชญากรรมซะ แกฟังไม่รู้เรื่องหรือไง ว่าวันนี้แกหนีไม่รอดแล้ว เฮ้ย ทำไมช้าอย่างนี้ล่ะ
พี่ไม่รู้หรอกไอ้หมอนั่นที่พาหมาเฉียงหนีมันเป็นนักแข่งรถมืออาชีพเราเลยบล็อกทุกทาง ดูหน้าพวกเราซี่โดนซัดมาขนาดนี้
ใช่
เจ็บตัวใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้สุดยอดมากนะ นายไม่ได้เห็น น่าเสียดายมาก <laughs> เฮ้ย ฉันหาแฟนให้นายอีกแล้วนะเดี๋ยวอีกสองวันฉันจะไปช่วยนายดูตัวด้วยนะ
ผู้กองผมก็ยังโสดเหมือนกันนะ